ช่วงรักเลือกได้
ทำไมเวลาทะเลาะกับแฟนแล้วแฟนไม่เคยให้อภัยเราแต่เราให้อภัยเขาตลอดอะค่ะ
รักเลือกได้สัปดาห์นี้ รวบรวมคำถามเรื่องรักของวัยใสมาฝากกันนะคะ เรียกได้ว่าเป็นรักร้าวซีรีส์ได้เลยค่ะ แต่จะช้ำแค่ไหนจะดูแลใจตัวเองอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
ทำอย่างไรดีนะครับ ถ้าเกิดเรายังคงนึกถึงแฟนเก่าที่เพิ่งเลิกกันไปนะครับ เราควรที่จะปล่อยให้เวลาเนี่ยเยียวยาเราหรือว่าเราจะควรที่จะเริ่มต้นใหม่ดีครับ
หนูแอบชอบคนคนหนึ่งแล้วทีนี้พอดีว่าคนคนนั้นเขาเพิ่งเลิกกับแฟน แล้วทีนี้เขาอกหักเขาเพ้อตลอดเวลาได้ประมาณสี่เดือนเออสี่เดือนแล้วกินเหล้าเมาอะไรเงี้ยค่ะ แต่หนูก็ปลอบใจตลอดเวลาแต่เขาไม่ฟังแล้วเขาแบบ ทำยังไงเขาก็ไม่หายค่ะ
เห็นใจเขาไหม
ค่ะ
เห็นใจไหมจ๊ะเอาตกลงที่หนูทำเนี่ยหนูเป็นคนดีหนูเห็นใจคนที่ตกอับคนที่ไม่สบายนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะมาทำให้เราเกิดความลำบากใจถ้าเรามองอันนั้นว่ามันเป็นการทำบุญกุศลใจหนูสบายไหม
ไม่ค่ะไม่ไม่สบายใจอะค่ะ
หนูไม่สบายใจใช่ไหมครับแล้วหนูจะทำไงให้สบายใจ
ใช่หนูชอบเขาอะค่ะ
อ๋อหนูชอบนั่นคือมันปัญหาอ่ะหนูนั่งลงเถอะเดี๋ยวตอบกลางๆดีกว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นในคนซึ่งมีจิตใจที่ดีงามเสมอใช่ไหมโลก
คือเวลา
โดยเฉพาะจิตใจผู้หญิงนั้นเมื่อเห็นผู้ชายที่อกหักเรามักจะไปปลอบใจใช่ไหมจ๊ะบางคนก็โชคดีไป เพราะว่าบุญกุศลสร้างมาทำให้เป็นคู่บุญบารมีปลอบใจสักพักหนึ่งเขาก็หายใช่ไหมจ๊ะ เพราะว่าเขามองเห็นสิ่งที่ดีในตัวเราแล้วไปทำให้สิ่งที่ทุกข์ระทมเขาหายไปแต่ถ้าเขามาอยู่กับเราเรื่อยๆแล้วเขาไม่หายสักทีหนึ่งแล้วเราเป็นทุกข์ด้วยแปลว่าแบบนี้มันเป็นคู่บุญหรือคู่กรรมอะลูก คู่กรรมนะครับเพราะว่าถ้าคู่บุญมาสักพักมันก็ต้องมีบุญกุศลด้วยกันใช่ไหมครับแต่ถ้าลำบากต่อกันไปเรื่อยๆน้องก็ทำอย่างนี้น้องทนได้แค่ไหนก็ทนแค่นั้นเมื่อคิดจะไม่ไหวแล้วก็เลิกทนแต่ตอนจะเลิกทนทำอย่างไรกลับไปถามคุณพ่อคุณแม่นะหนูเพราะพ่อแม่รักหนูมากกว่าคนที่หนูรักเยอะจริงไหมครับ ปรึกษาหมอหมอก็ตอบเป็นกลางๆแต่ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่จะดีกว่าไหม ดีกว่าเชิญเลยครับนั่นคือคำตอบสุดท้ายครับ
ทำไมเวลาทะเลาะกับแฟนแล้วแฟนไม่เคยให้อภัยเราแต่เราให้อภัยเขาตลอดอะค่ะ
รู้ได้ไงว่าเขาไม่ให้อภัยเรา
ก็คือแบบทะเลาะกันนะคะทุกครั้งทุกครั้งหนูก็ให้อภัยเขาตลอดแล้วพอทีเนี้ยหนูทำผิดครั้งหนึ่งคือเขาไม่ให้อภัยหนูแล้วอะ
โอ้ เพราะเราไม่เรียนรู้จิตวิทยาลูกเราทำตัวเป็นคนง่ายเวลาเราทำตัวเป็นคนให้อภัยเขาง่ายเขาก็มองว่าเราง่ายหรือยากง่าย เพราะฉะนั้นเขาก็ได้ใจไหมจ๊ะ
ได้ใจค่ะ
เออเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอใครที่มันยากๆแบบนี้ทำตัวเป็นคนยากซะนะ
ค่ะ
เข้าใจนะคะเราก็จะได้ไม่เป็นไรก็เธอลองนึกดูสิเธอเธอซ้อมใหม่เธอวีนมันทุกวันเลยตัวนี้ถ้ามันรักเธอจริงมันต้องอยู่กับเธอจริงป่ะ
ค่ะ ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นเริ่มหัดไม่ให้อภัยมันซะมันจะรีบให้อภัยเราเลยนะ
ค่ะ
นะแต่คราวนี้กลับมาพูดวิชาการบ้าง ลูกๆจำไว้ การเป็นมนุษย์นั้นถ้าจะประสบความสำเร็จเนี่ยต้องเรียนรู้สำคัญที่สุดก็คือการให้อภัยเข้าใจไหมครับคนที่ไม่เรียนรู้จะให้อภัยใครเลยเนี่ยชีวิตจะ เครียดหรือจะมีความสุข เครียดเพราะเธอจะเจอคนที่ไม่ให้อภัยเธออยู่ตลอดเวลาใช่ไหม ใช่ไหมและตัวเธอก็ไม่เคยให้อภัยตัวเองด้วยเหมือนกันใช่ไหม เออเพราะฉะนั้นสำหรับน้องคนตะกี้หลังจากบอกแล้วก็จะบอกว่าน้องการเรียนรู้ที่ให้อภัยคนอื่นเป็นประจำนะชีวิตในอนาคตจะรุ่งเรืองมากกว่าคนที่ไม่เคยคิดให้อภัยใครเลย
ยาคุมฉุกเฉินกับยาคุม ยี่สิบแปด เม็ด แบบไหนปลอดภัยกว่ากันหรือ
โอเคครับเป็นคำถามแล้วนะฮะ แต่ละอย่างจะมีข้อดีคนละอย่างน้องๆก็ต้องฟังแบบนี้นะครับฟังแบบไม่ต้องมีอคติใดๆทั้งสิ้นยาคุมกำเนิดที่เป็นยี่สิบแปดเม็ดหรือบางทีก็ยี่สิบเอ็ดเม็ดเหมือนกันแหละนะยี่สิบเอ็ดเม็ดจะเป็นยาอีกเจ็ดเม็ดเขาจะเป็น แป้งเพื่อให้นับคำนวณได้ยาคุมกำเนิดชนิดที่เป็นแผงๆยี่สิบแปดเม็ดในแต่ละเม็ดจะมีปริมาณฮอร์โมนเพศหญิงต่ำๆฟังดีนะต่ำๆเท่าๆกัน ข้อดีมันคืออะไรเมื่อมีต่ำๆเท่าๆกันก็กินได้นานไหม นานเพราะปริมาณฮอร์โมนต่ำๆเรื่องที่สองเวลามีปริมาณฮอร์โมนต่ำประจำเดือนที่มาก็จะน้อยลงดีไหมลูก ก็ปวดท้องประจำเดือน น้อยลงมีฮอร์โมนต่ำๆหุ่นก็ไม่เสียจริงไหม งั้นข้อดีตรงนั้น และข้อดีที่มากกว่าของยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดเม็ดรวมก็คือ ตัวเขาเนี่ยที่หนึ่งยับยั้งการตกไข่ สองถ้าไข่มันยังตกอยู่เยื่อบุโพรงมดลูกมันก็บางมีตัวอ่อนผสมก็ฝังไม่ได้ ข้อที่สามที่ดีกว่านั้นก็คือทำให้มูกปากมดลูกข้นตัวอสุจิก็ผ่านไม่ได้เรียกว่า triple action ส่วนยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดฉุกเฉินนั้นออกแบบมาสำหรับฉุกเฉินจริงๆ ก็คือไม่ได้มีการเตรียมตัวมาก่อนแล้วก็รับประทานนะครับก็ถึงออกว่าเดือนหนึ่งอย่ากินเกินสองเม็ดเพราะในแต่ละเม็ดจะมีปริมาณฮอร์โมนค่อนข้างที่จะสูงเพื่อทำให้ถ้ามีปฏิสนธิแล้ว สิ่งแวดล้อมจะไม่เหมาะสมที่เจริญเติบโต นะครับนั้นที่ได้ไปก็คือปริมาณฮอร์โมนที่สูง แต่มีประโยชน์ตรงไหนมีประโยชน์ตรงที่ไม่ได้ตั้งใจมันเผลอไปนะก็รีบวิ่งไปซื้อกินซะอันนั้นก็มีประโยชน์ แต่ถ้าใครที่มีกิจกรรมสม่ำเสมอแล้วแนะนำว่าให้กินชนิดเป็นประจำจะผิวสวยกว่าปวดท้องเมนน้อยกว่าปลอดภัยกว่านะจ๊ะ
เวลาเพศที่สามกินยาคุมอะค่ะมีผลต่อร่างกายยังไงแล้วข้อเตือนที่เพศที่สามต้องรู้มีอะไรบ้างคะ
น้องๆจะต้องรู้ก่อนว่ายาคุมเนี่ยจะมีสองชนิดยาคุมมาตรฐานกับยาคุมกำเนิดหลังมีเพศสัมพันธ์ยาคุมกำเนิดหลังมีเพศสัมพันธ์นั้นจะเป็นฮอร์โมนชื่อโปรเจสเตอโรนซึ่งเพศที่สามไม่กิน นะครับ เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับข้องให้หน้าอกโตทั้งหลายเพราะฉะนั้นเพศที่สามก็จะกินยาคุมกำเนิดซึ่งมีปริมาณเอสโตรเจนสูง นะครับ การกินเพื่อให้เต้านมเขาขยายการกินเพื่อให้ผิวพรรณซึ่งเคยเป็นผู้ชายเปลี่ยนไปเป็นผิวพรรณแบบผู้หญิงนั้นก็ต้องได้รับปริมาณฮอร์โมนซึ่งสูงกว่าฮอร์โมนเพศชายถูกต้องไหมครับโลก เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องกินในปริมาณที่สูงขึ้น ฮอร์โมนทุกชนิดที่เป็นชนิดกินก่อนจะออกฤทธิ์จะต้องเปลี่ยนแปลงที่ตับก่อนจึงจะออกฤทธิ์ได้ แปลว่ายิ่งกินมากตับก็ต้องทำงานหนัก กินมากไปมากไปตับก็ พัง
ทำอย่างไรดีนะครับ ถ้าเกิดเรายังคงนึกถึงแฟนเก่าที่เพิ่งเลิกกันไปนะครับ แล้วก็พอเราจะลืมเนี่ยเราก็ยิ่งจะจำเขาได้ เราควรที่จะปล่อยให้เวลาเนี่ยเยียวยาเราหรือว่าเราจะควรที่จะเริ่มต้นใหม่ดีครับ
โอ้โหนี่พี่ภูมิไปไหนพี่ภูมิเลิกกับแฟนมาไม่รู้กี่คนจำแฟนเก่าได้ทุกคน ยังเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าทั้งนั้นพวกเราเวลาเราจะเลิกกับใครเนี่ย ทำไมต้องเลิกกันไปด้วยความรุนแรงทำไปต้องเลิกกันไปด้วยสิ่งที่ไม่ดีแล้วจะเลิกกันมันจะเลิกก็เลิกแล้วจะจำก็จำเพราะฉะนั้นวิธีการเธอต้องทำไงรู้ไหมเธอจำเรื่องดีๆของเขาเรื่องเขาเขามีมีมีเรื่องดีบ้างไหมในชีวิต มีไหมเธอก็จำไปสิเรื่องดีๆแต่ถ้าเกิดเธอจำเรื่องดีๆงั้นแล้ว เธอก็ไม่สบายใจว่าเขาไปแล้ว เธอมีแฟนใหม่เธอก็ลืมเองอันนั้นเรื่องแรกนะแต่เรื่องที่สองถ้าเธอยังไม่มีแฟนใหม่เธอก็ยังจำเรื่องดีๆเขาได้ใช่ไหมการจำเรื่องดีๆนี่เป็นการแผ่เมตตาใช่ป่ะ ความรู้สึกที่ดีๆมันจะส่งไปในอากาศใช่ป่ะ มันจะไปถึงเขาใช่ไหมเขาอาจจะรับรู้กลับมาหาเธอใหม่ก็ได้ เออที่อยากจะบอกเอ่อลูกๆน้องๆทั้งหลายก็จำไว้นะครับเวลาเรารักใครเนี่ย ตอนเลิกกันจำเป็นต้องเกลียดกันไหม มันไม่ได้จำเป็นเลยก็เลิกก็เลิกถ้าเราทำใจได้แบบนี้อีตอนเราเลิกใจเราก็จะมีความเมตตาไม่ได้มีใจดุร้ายใช่ไหมเลิกกันไปรู้ได้ยังไงเรียนจบไปอาจจะมาเจอกันใหม่หรืออ่ะเลิกกันไปเขาเกิดไปแต่งงานเธอก็ไปแต่งเสร็จแล้วแฟนตายหมดกลับมาเจอตอนหกสิบ ได้ไหม ก็มีอยู่เป็นประจำใช่ไหมแล้วก็ไม่ต้องลืมจำเฉพาะเรื่องดีๆมนุษย์มันแปลกไหมลูกเรื่องควรจำดันลืม เรื่องที่ควรลืมเสือกจำได้ทุกที และที่จำจำได้แต่เรื่องไม่ดีกันและกันใช่ไหม เขาบอกแล้วคนที่จะอยู่กันยาวคนแต่งงานจะอยู่กันยืดยาวนั้นเขาอยู่เพราะเขาเห็นความดีกันและกันส่วนไอ้คนที่เลิกกันไปก่อนนั้นเพราะมันเห็นแต่ความไม่ดีกันและกัน ใช่ปะ นะเพราะนั้นไม่ต้องลืมนะไม่ต้องลืมจำแต่หัดกลับไปจำใหม่เรื่องดีๆเขียนมาลงไปเลยฉันจำเรื่องนี้แล้วก็บอกว่าเออถ้าเรายังมีวาสนากันอยู่เราก็จะกลับมาเจอกันใหม่ไม่เจอก็แบบหมดวาสนา คนใหม่ก็มีวาสนามาใหม่จริงไหม แบบนี้ความทุกข์น้อยลงไหม
คืออะไร